สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมช่วงนี้รู้สึกกระพริบตาแล้วมีความแสบๆนิดๆนะคะเพราะว่าดูซีรีส์ใช้เวลายาวนานมากค่ะเพราะว่าแต่ละวันตอนนี้นะคะจากที่2เรื่องเนาะดูบุปผารักอลวนนะคะคู่กับเรื่องเทพยุทธนะคะสบั้นฟ้าท้าสวรรค์2เรื่องในวันนี้นะคะวันที่18นะคะมีนาคมก็จะมีเรื่องปัตตภีไร้พ่ายอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ก็ดูกันยาวๆไปเลยนะคะสำหรับใน episode นี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะบุปผารักอลวนนะคะโชว์ผลงานเป็นอย่างไรบ้างค่ะระเบิดเลยนะคะความนิยมเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับเรื่องนี้ต้องเรียกได้ว่ามีความฮอตฮิตนะคะกว่าเรื่องเทพยุทธสบั้นฟ้าท้าสวรรค์นะคะในแง่ของดัชนีความนิยมนะคะตอนนี้ก็เกิน 10,000 ขึ้นมาแล้วไม่รู้เขาคำนวณจากอะไรนะคะแต่เขาเรียกดัชนีความนิยมค่ะก็เอาตามนั้น <laughs> สำหรับในแนวของบุปผารักอลวนนะคะก็เป็นแนวที่มีเรื่องของความลึกลับนะคะโรแมนติกการเปลี่ยนหน้าแล้วก็รวมด้วยกับการไขคดีซึ่งก็กำลังเป็นในแนวของทีมของเรื่องที่แบบคนชอบดูกันเยอะนะคะมีการแก้ไขคดีแล้วก็มีแบบพระเอกคลั่งรักมากๆนะคะนางเอกนั้นก็รักพระเอกเช่นเดียวกันแต่ว่าจะบอกยังไงดีนะว่าหน้าฉันเปลี่ยนไปแต่ว่าฉันน่ะเป็นคนนั้นคนเดิมฉันเป็นหยางไฉเว่ยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังติดปัญหาเรื่องข่าวลือนะคะเรื่องท่านหญิงนั่นแหละคนนั้นน่ะใครก็ไม่รู้ <laughs> ท่านหญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองหลวงนะคะก็รอเสียบอยู่ค่ะก็คือรอที่จะแต่งงานเป็นฮูหยินนะคะของท่านพันเย่อยู่นะคะซึ่งท่านพันเย่นี่ก็แหมตำแหน่งถือว่าต่ำเตี้ยนะตำแหน่งในอำเภอแต่ว่า <laughs> อย่างไรก็ตามนะคะในการมาครั้งนี้คือเขายอมรับแค่ตำแหน่งในอำเภอเพราะอยากจะกลับมาที่เหอหยางเพื่อมาสืบคดีเอาคนร้ายมาลงโทษให้ได้นั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่ากลับมาคราวนี้ก็เดี๋ยวก็ได้เมียคืนด้วยนะคะดีใจด้วยค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็คนที่ได้รับคำชมเชยนะคะนอกจากจะเป็นทั้งเรื่องแล้วนะคะดาราหลายท่านก็มีความสามารถในการที่จะแสดงตัวละครของตัวของเขาเองออกมาให้คนอินได้นะคะหนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นคุณหลิวเฉียวอี้แน่นอนค่ะซึ่งคุณหลิวเฉียวอี้นั้นกลายมาเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงนะคะพอๆกับน้องจูจิงอี้กันเลยค่ะก็ผู้ชมหลายคนนะคะสังเกตว่าโอ้โหตายแล้วคุณหลิวเฉียวอี้นี่หล่อขนาดไหนนะคะจริงๆเขาหล่ออยู่แล้วป่ะ <laughs> โอ้ยหวานเอียงนะคะสำหรับคุณหลิวเฉียวอี้นี่ก็คืออวยสุดฤทธิ์เลยแต่ว่าก็ไม่ได้อวยเกินจริงนะคะเพื่อนๆก็ดูได้ค่ะหนังหน้าเสื้อผ้าหน้าผมนะคะแล้วก็ขนาดมีผมขาวแซมๆเนาะเพราะว่าเสียใจจากการที่ภรรเมียนั้นตุยไปนะคะภายในคืนเดียวก็โอ้โหผมขาวเลยค่ะเห็นถึงความรักความเสน่หาของบทของพันเย่นะคะที่แสดงออกโดยคุณหลิวเฉียอี้หรือเปล่าเอ่ยนะคะดวงตาของเขานะคะก็ถือได้ว่าแบบสามารถจะคือทักษะการแสดงของเขาดีอะเอาง่ายๆนะคะ ต้นสังกัดนะคะของคุณหลิวเฉียวอี้ก็ยังคงอยู่ที่หวนลุยเหมือนเดิมนะคะอยู่ มานานละ <laughs> จะใช้คำว่านานแสนนานก็กระไรอยู่นะคะก็อยู่ที่นี่มาแล้วก็ได้แสดงจริงๆแล้วก็แสดงควบคู่กับคุณเฉิงอี้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ใช่ไหมคะก็หลายๆเรื่องที่คุณเฉิงอี้แสดงด้วยก็จะมีคุณหลิวเฉียวอี้อยู่ด้วยนะคะก็คือเป็นในบริษัทหวนรุ่ยเหมือนกันค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังคงอยู่บริษัทเดียวกับคุณเหลินเจียหลุนหรือเปล่าเอ่ยถ้าหวานจำไม่ผิดหรือว่าคุณเหลินเจียหลุนเขาจะมีสตูดิโอของเขาแล้วหรือเปล่าคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆที่รู้ก็มาช่วยบอกหวานด้วยละกันแต่หวานจำได้ว่าคุณเหลินเจียหลุนเองนะคะก็เคยอยู่ที่หวนรุ่ยเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็หมายความว่าพระเอกหล่อๆนะคะก็รวมกันอยู่ที่หวนลุยหลายคนเช่นเดียวกันรวมทั้งน้องๆหน้าตาดีๆใหม่ๆนะคะซึ่งรอวันที่จะประกายแสงเช่นเดียวกันค่ะมาถึงเรื่องนี้นะคะตอนนี้กำลังได้รับความนิยมสุดๆเลยนะคะซึ่งวิเคราะห์ได้จากหนึ่งนะคะนอกจากจะเป็นคุณหลิวเฉียวอี้กับจูจิงอี้แล้วนะคะก็ยังเป็นพล็อตของเรื่องนี้แหละค่ะเพราะว่าพล็อตของเรื่องมีความน่าสนใจนะคะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนใบหน้านะคะโดยท่านใช้คำว่าหมอผีใช่ไหม <laughs> เปลี่ยนใบหน้าโดยไร้ตะเข็บเลยนะคะรอยเย็บอยู่ที่ไหนเราไม่รู้ค่ะแต่ว่าฟื้นขึ้นมาได้ภายในไม่กี่ชั่วยามนะคะแล้วก็หน้าเรียบเลยค่ะเป็นหน้าของบุคคลที่เราต้องการจะเป็นนะคะส่วนรูปร่างหน้าตานั้นก็ควรจะเป็นรูปร่างหน้าตาของเจ้าของร่างเดิมถูกต้องไหมคะถึงแม้ว่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปซึ่งเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าต้องใช้จินตนาการสูงนะคะพร้อมกับเครื่องหมายคำถามเยอะแยะมากมายไปหมดว่าจะไปหาหมอผีท่านนี้เจอที่ไหนนะอยากเปลี่ยนหน้าจังเลย <laughs> เอาละค่ะ ด้วยพล็อตของเรื่องนะคะซึ่งนอกจากจะทำให้มีเรื่องราวของการที่ พระเอกแล้วก็นางเอกนั้นสงสัยซึ่งกันและกันว่าคนนี้แหละจะต้องเป็นฆาตกรแน่ๆเลยที่ฆ่าหยางไฉเหวยนะคะคือในความเป็นเรื่องราวนะคะในเรื่องที่เกิดขึ้นว่าโอเคมันเป็นใบหน้าของหยางไฉเหวยที่ตกลงมาแล้วทีนี้ตายไปตุยไปสองคนนี้ก็มาสงสัยซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่ามันก็ด้วยความที่จะต้องสืบคดีนี้นะคะนางเอกของพวกเรานั้นก็จะไปสืบคนเดียวไม่ได้ค่ะก็ต้องเข้ามาใกล้นะคะอยู่ใกล้ๆตัวของพานเย่เช่นเดียวกันนะคะซึ่งณจุดนี้มันก็ช่วยทำให้เกลี่ยบทนะหวานว่าบทก็เหมือนกับพระเอก 50% นางเอก 50% นะคะแล้วต่างคนก็ต่างก็มีเรื่องราวเป็นของตัวเองค่ะภูมิหลังทางครอบครัวนะคะเป็นผู้ที่สูงศักดิ์มีตำแหน่งสูงใหญ่อยู่ ในวังหลวงเช่นเดียวกันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือมันเกิดอะไรขึ้นมันมีองค์กรลับนะคะซึ่งมันเกี่ยวข้องอย่างไร กับในวังหลวงนะคะ ซึ่งก็มาคอยครอบคลุมอยู่เป็นองค์กรใหญ่ ซึ่งน่าจะเป็น last boss คนสุดท้าย นอกจากนี้แล้วนะคะ มันมีความเกี่ยวโยงค่ะ จากไอ้ last boss ตัวสุดท้ายนี้กับเครือข่ายของพวกมันนะคะ ซึ่งเครือข่ายนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เมืองเหอหยางอีกเช่นเดียวกัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจะต้องเป็นเมืองที่มีสายน้ำที่เย็นฉ่ำอย่างเหอหยางด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามไขคดีกันไปค่ะหวานว่าสำหรับหลาย ๆ ท่านที่แบบเราดูซีรีส์จีนมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะ จริง ๆ แล้วไอ้พล็อตเรื่องแนวเนี้ยพวกเราดูมาเยอะแล้วล่ะค่ะ <laughs> โครงเรื่องคล้าย ๆ กันนะคะ ดูมานานแล้วเป็น 10 10 ปีเลยนะคะ แล้วก็ในจุดนี้คือพวกเราเนี่ยติดตามหวานว่าติดตามคุณหลิวเฉียอี้แล้วก็คุณจูจิงอี้ให้กำลังใจพวกเขามากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไอ้องค์ประกอบต่างๆของเรื่องเนี่ยมันดูดีค่ะพระรองนะคะ เปิดตัวออกมาแล้วก็ทั้งพระรองนางรองเนี่ยก็สวยแล้วก็หล่อแล้วก็น่ารักด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ เคมีก็ดีเนาะคือตอนนี้นางรองของพวกเรายังไม่ได้แต่งเป็นหญิงเท่าไหร่นะคะ มักจะแต่งแบบรวบผมเป็นเหมือนเด็กขอทานทำงานทั่วไปอ่ะแต่ไม่ใช่ขอทานนะเพื่อนๆใช้คำว่าอะไรดีเป็นเด็กผู้ชายอะไรประมาณนี้คนที่เป็นน้องสาวของนางเอกนะคะ หยางชัยเหวยในเรื่องอะค่ะก็คนนั้นแหละเดี๋ยวจะคู่กับท่านนายน้อยนะคะ <laughs> คู่กับท่านนายน้อยจั่วค่ะ บทนะคะที่มีเหมือนกันในหลาย ๆ เรื่องในช่วงที่สืบคดีเนาะจะต้องมีหอคณิกานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องมีตลาดมืดค่ะ จะใช้ชื่อว่าตลาดผีตลาดมืดตลาดแบบใต้พิภพอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วต้องมี รูปภาพของโคมไฟ ต้องมีเทศกาลโคมไฟ ต้องมีแบบดอกไม้ไฟผุขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้ มันจะมีประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ต้องมีการดีดพิณนะคะ แล้วก็เล่นเครื่องดนตรี มีการไล่ลำนะคะ แล้วก็เรื่องนี้จะต้องมีเรื่องราวในอำเภอด้วย เพราะว่าจะต้องไขคดีนะคะ ก็จะมีเหล่าบรรดาลูกน้องจุดนี้ก็ช่วยให้ขำมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ CP นะคะ เคมีในเรื่องดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เคมีของพานเย่นะคะ กับทางด้านหยางไฉเหวย แล้วก็ พานเย่กับทางด้านสร้างกวนจือนะคะ ดีหมดเลย เคมีลงตัวมากนะคะคือดูแล้วเชื่อนะคะว่าโอเคอย่างที่แบบอย่างพระเอกของพวกเราเนี่ยส่งสายตามีความรักนะคะให้กับหยางไฉเหวยในตอนที่แบบรู้แล้วข้าตามเจ้าเจอแล้วนะเจ้านั้นก็คือ คู่มั่นคู่หมายของข้าไงเรามีสัญญาแต่งงานกันง่ายนะก็มาทวงสัญญานั่นก็น่ารักมากๆนะคะ ส่วนพอมาเป็นหน้าของสร้างกวนจือแล้วนะคะ ก็พระเอกนั้นก็มาทำงานใกล้ชิดนะคะกับทางด้านของสร้างกวนจือซึ่งหน้าเป็นน้องจูจิงอี้แล้ว แต่ว่าคือในเรื่องเราก็รู้ว่าแบบจริงๆแล้วเป็นชีวิตจิตใจของทางด้านหยางฉายเหวยนะคะ ซึ่งเป็นคนรักนั่นแหละค่ะ ซึ่งเป็นแบบภรรยาละกันเนาะภรรยาของพระเอกของพวกเรานะคะ คือคนจีนสมัยก่อนเนี่ยแค่มีสัญญาแต่งงานกันแบบนี้เขาก็เรียกกันแล้วว่าเป็นสามีภรรยานะคะ <laughs> ณจุดนี้ก็เคมีดีทั้งคู่เลยนะคะ เพื่อยืนยันความเอียงของแอดวานนะคะ เราต้องมารู้จักคุณหลิวเฉียอี้กันหน่อยนะคะ คุณหลิวเฉียอี้นี่เกิดเมื่อปี 1990 นะคะ ก็ถือได้ว่าอายุยังไม่เยอะนะคะ แต่ก็มีเสน่ห์ที่ดึงดูดมากๆเลยค่ะ จบจากสถาบัน Central Academy of Drama นะคะ เพราะฉะนั้นทักษะพื้นฐานของการแสดงมีความมั่นคงค่ะ ละครไอดอลนั้นแสดงมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าหลาย ๆ เรื่องที่เขาเล่นเนี่ยใช้เสียงเขาเองค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ใช้คนพากย์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหลาย ๆ เรื่องนะหวานไม่ได้บอกว่าทุกเรื่องนะคะ เอาเป็นว่าตามข้อมูลนะคะจากข้อมูลที่หวานได้มาจากประวัติของคุณหลิวเฉียอี้ก็คือเขาใช้เสียงต้นฉบับของเขาเอง ทุกครั้งนะคะที่แบบมีโอกาสเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงของเขานั้นให้ความรู้สึกสดชื่นแล้วก็สบายสบายมากๆนะคะ เขานั้นสามารถจะแบบถือได้ว่าเป็นนักพากย์มืออาชีพได้เลย เพราะว่าเสียงดีมากๆค่ะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆ จากบทสมทบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมทบทางด้านของฝ่ายเทพฝ่ายดีนะคะ หรือว่าจะเป็น เทพก็เล่นมาแล้ว เป็นเทพที่ดีก็เล่นมาแล้ว เทพที่เลวก็เล่นมาแล้วนะคะ เล่นมาแล้วทุกอย่างค่ะ แล้วก็เป็นเคยเล่นบทสมทบที่เป็นทั้งฝ่ายตัวโกง เป็นตัวโกงเองหลักเลยก็มีนะคะ เล่นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวในที่สุดนะคะ เพราะว่าทรัพยากรของเขาพร้อมมากๆเลยนะคะ รูปของคุณหลิวเฉียอี้นะคะ ในช่วงแรกๆที่เข้าวงการเนี่ยหวานก็ไปเห็นมาแล้วเนาะแต่ก่อนผิวไม่ได้ขาวเนียนขนาดนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ดำ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ดำสนิทนะคะ เห็นแล้วค่ะ แต่ว่าพออยู่ในวงการบันเทิงมาเรื่อยๆนะคะออร่ามันก็จับเนาะผิวก็ขาวเนียนละเอียดไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรแล้วค่ะนั่นมันเป็นเรื่องราวนะคะ ที่รับกันได้แม้กระทั่งพวกเราเองเนาะพอยิ่งโตขึ้นก็จะต้องยิ่งดูดีใช่ไหมล่ะ พวกเราก็ต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีนะคะคุณหลิวเฉียอี้นั้นมีความสูงค่ะมีหุ่น มีใบหน้าที่ดีอุ้ยจมูกที่แหลมเฟียบเลยนะคะ เรียกได้ว่าหล่อเลิศค่ะเอาละแล้วบวกด้วยนะคะ ทักษะการแสดงที่แข็งแกร่งของเขา เพราะฉะนั้นแล้วเห็นแล้วก็เชื่อได้ว่าเขาเสียใจจังเลยที่เขานั้นเสียภรรยาไปนะคะ นั่นก็คือหยางฉายเหวยในเรื่องนะคะ ในเรื่องละครเรื่องบุปผารักอลวนนี้เองค่ะ เดี๋ยวนะคะเราก็จะได้เห็นความคลั่งรักของเขามากขึ้นไปอีก เพราะว่าตอนแรกเขาเข้าใจว่าเขาเสียภรรยาไปแล้ว เขาก็ยังคลั่งรักขนาดนี้เลยเนาะ <laughs> ก็ยังแบบว่าจะต้องแก้แค้นให้ภรรยาให้ได้จะต้องโน่นนี่นะคะ ทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวพอเขารู้ว่าโอ้ยยังอยู่นี่ว่าเพียงแต่หน้าเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นความคลั่งรักแล้วก็ความขี้หึงนะคะ ของบทพันเย่มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ค่ะ หวานขอให้ทุกท่านดูละครนะคะ บุปผารักอลวนกันอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ